คำสัญญาบางอย่างไม่จำเป็นต้องเอ่ยออกมาดังๆด้วยวาจา ใต้ร่มเงาของต้นโพใหญ่ริมหนองน้ำโบราณแห่งหนึ่งในดินแดนอีสาน มีรูปปั้นฤาษีองค์หนึ่งประดิษฐานอยู่ ท่านนั่งขัดสมาธิ ดวงตากึ่งเปิดกึ่งปิด เหมือนอยู่ระหว่างการรู้และไม่รู้ สีหน้าสงบนิ่งราวกับระงับทุกข์ในโลกได้แล้ว แต่มุมปากกลับแฝงรอยยิ้มบางๆ ที่ชวนให้รู้สึกว่าท่านรู้อะไรบางอย่างที่เราไม่รู้ ผู้คนในละแวกนั้นไม่กล้าเดินผ่านเข้าไปใกล้เมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า ไม่มีใครรู้ว่าฤาษีองค์นี้มีตัวตนอยู่จริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงรูปเคารพที่ถูกสร้างขึ้นจากจินตนาการของคนโบราณ แต่เรื่องเล่าเกี่ยวกับท่านกลับมีมากกว่าจะนับได้ เสียงกระซิบจากคนแก่เล่าว่า ท่านฤาษีองค์นี้ไม่เคยพูด ไม่เคยสั่งสอน ไม่เคยประกาศตนว่าเป็นใคร แต่กลับมีอำนาจลึกลับเหนือธรรมชาติที่ไม่มีใครอธิบายได้ มีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายว่า หากผู้ใดมีจิตใจไม่บริสุทธิ์ มาขอพรท่านด้วยความโลภ ความอาฆาต หรือมีเจตนาร้าย คนผู้นั้นอาจหายสาบสูญไปในคืนเดียวกัน โดยไร้ร่องรอย ผู้เฒ่าในหมู่บ้านเล่าว่า ในคืนเดือนดับของทุกเดือน จะมีแสงสลัวหลัวปรากฏรอบๆรูปปั้นฤาษี เหมือนมีดวงวิญญาณมาเยือน บ้างก็ว่าเป็นดวงวิญญาณของผู้ที่เคยมาขอพรด้วยจิตใจที่ไม่บริสุทธิ์ แล้วต้องมารับใช้ท่านฤาษีชดใช้กรรม ท่านฤาษีไม่เคยเรียกร้องอะไร แต่ท่านเข้าใจทุกอย่างที่อยู่ในใจคน ยายแก่คนหนึ่งเล่าให้ฟัง ขณะนั่งปั่นฝ้ายอยู่ใต้ถุนบ้าน ท่านมองทะลุผ่านม่านแห่งกาลเวลา ท่านรู้ว่าใจเราคิดอะไร ไม่ว่าจะซ่อนไว้ลึกแค่ไหน คำพูดของยายแก่ทำให้นึกถึงหลักธรรมเรื่องกรรม ที่ว่าเจตนาเป็นตัวกำหนดผลแห่งกรรม ไม่ใช่การกระทำภายนอก มีเรื่องเล่าว่าเมื่อหลายสิบปีก่อน มีพ่อค้ารายหนึ่งที่โกงชาวบ้านมามาก ถูกเจ้าหน้าที่ไล่ล่า เขาหลบหนีมา และมาพบรูปปั้นฤาษี ด้วยความสิ้นหวัง เขาคุกเข่าลงตรงหน้าฤาษี ขอให้ช่วยปกป้องเขา สัญญาว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่ในใจลึกๆ เขากลับคิดว่าหากรอดพ้นจากเรื่องนี้ได้ จะย้ายไปเริ่มต้นหลอกลวงผู้คนในเมืองอื่น และคืนนั้นเอง พ่อค้าผู้นั้นก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย มีเพียงถุงเงินที่เขาพกติดตัว วางอยู่ตรงหน้ารูปปั้นฤาษี ชาวบ้านเก็บเงินนั้นไปแจกจ่ายให้กับผู้ที่เคยถูกพ่อค้าผู้นั้นโกง ความจริงที่ซ่อนอยู่ในเรื่องเล่านี้คือ เราไม่อาจโกหกตัวเองได้ จิตใต้สำนึกของเรารู้ความจริงเสมอ และพลังงานของจักรวาลก็รับรู้ความจริงนั้นเช่นกัน น่าแปลกที่ไม่มีใครรู้ประวัติที่แท้จริงของรูปปั้นฤาษีองค์นี้ ไม่มีบันทึกว่าใครเป็นผู้สร้าง สร้างขึ้นเมื่อใด หรือสร้างขึ้นเพื่ออุทิศให้ใคร บางคนเชื่อว่ารูปปั้นนี้มีอายุนับพันปี ตั้งแต่ยุคที่อาณาจักรขอมรุ่งเรือง นักโบราณคดีท่านหนึ่งเคยมาศึกษาและสันนิษฐานว่า รูปปั้นนี้น่าจะเป็นการผสมผสานระหว่างความเชื่อพราหมณ์ฮินดูกับพุทธศาสนา เพราะลักษณะของฤาษีมีเครื่องหมายบางอย่างที่สื่อถึงทั้งสองศาสนา ราวกับเป็นสัญลักษณ์ของการหลอมรวมความเชื่อ แต่ที่น่าพิศวงคือ มีผู้คนมากมายที่มาขอพรจากท่านฤาษีด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ และได้รับสิ่งที่ปรารถนา หญิงชราคนหนึ่งเล่าว่า ตอนที่ลูกชายของเธอป่วยหนัก หมอบอกว่าไม่มีทางรักษา เธอมานั่งสมาธิใต้ต้นโพตรงหน้ารูปปั้นฤาษีไม่ได้ขอให้ลูกหาย แต่ขอให้ลูกไม่ทุกข์ทรมาน ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร เธอจะยอมรับความจริงนั้น และอัศจรรย์ใจที่ลูกชายฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว จนแพทย์ยังแปลกใจ นี่คือพลังของการปล่อยวาง เมื่อเรายอมรับความจริงอย่างที่มันเป็น ไม่ยึดติด ไม่เรียกร้อง กลับเป็นช่องทางให้พลังงานใหม่ๆไหลเข้ามา มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่มาเล่าว่า เขาเคยมานั่งใต้ต้นโพในคืนเดือนเพ็ญไม่ได้ขออะไร เพียงแต่มานั่งสงบจิตใจ แต่เขากลับรู้สึกเหมือนมีใครมากระซิบข้างหู บอกให้กลับไปดูแลแม่ที่บ้าน เมื่อกลับถึงบ้าน เขาพบว่าแม่ของเขากำลังมีอาการหัวใจวาย หากเขากลับช้ากว่านั้นอาจไม่ทันการ บางครั้งเสียงกระซิบจากภายในของเรา คือสัญญาณที่จักรวาลส่งมาเตือน เราเพียงแต่ต้องเงียบพอที่จะได้ยินมัน แต่เรื่องที่น่ากลัวที่สุดเกิดขึ้นเมื่อราว 30 ปีก่อน มีนักการเมืองท้องถิ่นคนหนึ่งที่ต้องการขยายถนนผ่านพื้นที่ตรงนั้น พยายามจะรื้อรูปปั้นฤาษีออก ทั้งที่ชาวบ้านคัดค้าน เขามาที่รูปปั้นพร้อมกับคนงานและรถแบ็คโฮในตอนกลางคืน ยืนอยู่ตรงหน้ารูปปั้นและพูดว่า ถ้าแกศักดิ์สิทธิ์จริงก็ห้ามฉันสิ พอรุ่งเช้า คนงานทุกคนตื่นขึ้นมาด้วยความสับสนจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น ส่วนนักการเมืองผู้นั้นหายไป มีเพียงรองเท้าคู่หนึ่งวางอยู่ตรงหน้ารูปปั้น ไม่มีใครพบเขาอีกเลยจนถึงทุกวันนี้ เมื่อเราท้าทายพลังที่ไม่เข้าใจด้วยความทะนงตน เราอาจต้องเผชิญกับบทเรียนที่เจ็บปวด มีบางคนพยายามอธิบายเรื่องเหล่านี้ด้วยวิทยาศาสตร์ บ้างก็ว่าอาจมีก๊าซพิษใต้ดินบริเวณนั้นทำให้คนที่อยู่นานๆประสาทหลอน หรืออาจเป็นแค่เรื่องเล่าที่ถูกปรุงแต่งเพื่อรักษาพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ไว้ แต่หากลองมองลึกลงไปอีกชั้น บางทีรูปปั้นนี้อาจเป็นสัญลักษณ์ของจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์ ที่สามารถมองทะลุเปลือกนอกของมนุษย์ เห็นแก่นแท้ของจิตใจ และตอบสนองตามนั้นฤาษีไม่เคยพูด ไม่เคยสอน แต่กลับเป็นกระจกสะท้อนให้เราได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของเราเอง ทุกวันนี้ต้นโพและรูปปั้นฤาษียังคงอยู่ที่เดิม ชาวบ้านดูแลรักษาอย่างดี มีเพียงผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์เท่านั้นที่กล้าเข้าไปใกล้ในยามค่ำคืน บางคนบอกว่าในคืนเดือนเพ็ญหากนั่งสมาธิใต้ต้นโพนั้นนานพอ จะได้ยินเสียงกระซิบจากภายใน ไม่ใช่เสียงของฤๅษีแต่เป็นเสียงของตัวเราเอง เสียงที่บอกความจริงที่ลึกที่สุดในใจเรา บางทีนี่อาจเป็นบทเรียนสำคัญที่ฤๅษีต้องการสอนโดยไม่ต้องพูดสักคำ ว่ากันว่าหากคุณอยากรู้ว่าท่านฤๅษีมีจริงหรือไม่ ให้ลองนั่งสมาธิใต้ต้นโพนั้นในคืนเดือนเพ็ญแล้วถามคำถามกับตัวเอง ไม่ใช่ถามฤๅษี สิ่งที่ฉันต้องการในชีวิตนี้คืออะไร ฉันกำลังหลอกตัวเองในเรื่องอะไรบ้าง อะไรคือความกลัวที่ฉันซ่อนไว้ลึกที่สุด แล้วฟังเสียงตอบจากภายใน คำตอบที่ได้อาจทำให้คุณเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล เพราะบางทีการเผชิญหน้ากับความจริงในใจตัวเอง อาจน่ากลัวยิ่งกว่าการเผชิญหน้ากับฤๅษีลึกลับที่ไม่เคยพูด คุณกล้าพอไหมที่จะเผชิญหน้ากับความจริงในใจตัวเอง เพราะนั่นอาจเป็นสิ่งเดียวที่ท่านฤๅษีต้องการให้เราค้นพบ